สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านมาเที่ยวป่าต้นน้ำบ้านน้ำราด ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอคีรีรัตน์นิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งที่นี่มีกฎอยู่ว่าห้ามนำอาหารเครื่องดื่มและกระเป๋าเข้าไปข้างใน เราจะต้องเดินเท้าเข้าไปอีกสักหน่อยประมาณ 200 เมตร
ต้นกำเนิดของต้นลองกองหรือต้นลังสาดนะครับ ตอนนี้กำลังออกลูกดูครับด้านหน้าเลย
ไหนต้นอ๋อเนี่ยเหรอ
นี่ต้นกำเนิดของมัน เขาเรียกว่าลังสาดป่า เหมือนแรดป้าครับ กินได้นะครับ แต่ห้ามเกินคนละช่องฟองเพราะไว้คนอื่นแล้ว
ก็จะถึงบ่อน้ำที่ใสมาก ในโซนนี้เราสามารถลงเล่นน้ำได้ค่ะ หากใครสนใจที่จะพายเรือชมธรรมชาติที่นี่ก็มีให้บริการค่ะ โดยเราสามารถเลือกได้ว่าจะพายเองหรือให้เจ้าหน้าที่พายให้ก็ได้ แต่ในวันที่เราไปเนี่ยมีน้องๆเด็กนักเรียน ซึ่งเป็นลูกๆหลานๆของชาวบ้านแถวนั้นมาหารายได้พิเศษด้วยการรับพายเรือให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ แถมระหว่างพายเนี่ยก็ยังให้ความรู้เกี่ยวกับต้นไม้ต่างๆ และระบบนิเวศในพื้นที่ด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ หากใครสนใจมาเที่ยวป่าต้นน้ำบ้านน้ำราด ก็มาได้เลยค่ะ ที่นี่เปิดประมาณ 8 โมงเช้า ต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกวัน แนะนำให้มาตอนเช้านะคะ เพราะว่าคนยังไม่เยอะ แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้า สวัสดีค่ะ